เล่าเรื่องหลอน Channel ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ถ้าพร้อมแล้วผมขอให้ทุกคนปิดห้องปิดไฟ แล้วไปฟังพร้อมกันเลยครับ ราวบ่าย 3 โมงคณะการเดินทางก็มาถึง มันเป็นลักษณะวิหารร้างที่ใหญ่โตโอโถง ฉันว่าดูๆแล้วไม่น่าจะเป็นวัดเลยนะคะ คุณหมอเกษรินเอ่ยกับสามี ผมก็คิดแบบคุณนั่นแหละมันดูเหมือนกับเมืองเก่าเสียมากกว่า เอาละครับทุกคนนั่งพักที่นี่กันก่อนเดี๋ยวผมจะเดินสำรวจบริเวณรอบๆสักครู่ ผมไปด้วยครับกัมพูนายช่วยดูแลที่นี่กับคุณหมอนะ ครับพี่ สิงขอนกับกำธรพากันเดินไปด้วยความระมัดระวัง บริเวณโดยรอบเป็นอิฐศิลาแลง บางจุดก็เหลือแต่เสาบางช่วงก็ยังคงมีกำแพงสูงขึ้นมาจนถึงเอว ส่วนของหลังคานั้นไม่ปรากฏให้เห็น ดูแล้วไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ ครับคุณกำธรว่าแต่คุณกำธรตามผมมาด้วยมีเรื่องจะคุยกับผมใช่ไหมครับ แน่นอนครับเรื่องของน้องสาวของผมผมอยากรู้ว่าคุณรักน้องสาวของผมจริงๆนะหรือ ผมอายุ35ปีแล้วคงไม่พูดอะไรเล่นๆนะครับถ้าคุณกิ่งดาวและคุณทั้งสองไม่รังเกียจ ผมกับกัมพูยินดีถ้าน้องสาวของผมรักใครเราก็รักด้วยถ้าธุระของเราเสร็จแล้วกลับออกมาได้แล้วล่ะก็จัดการตามที่คุณเห็นว่าก็แล้วกัน เพียงไม่นานทั้งคู่ก็กลับมาแล้วเลือกที่จะพักในวิหารร้าง เลือกจุดที่พอมีกำแพงสูงขึ้นมาบางช่วงถึงเอวบางช่วงถึงอก เขากำหนดเขตอาคมโดยโรยทรายเสกไว้โดยรอบ จึงให้คนกางเต็นท์พักและหุงหาอาหารกัน สายลมพัดวูบใหญ่หอบเอากลิ่นบางอย่างเข้ามากระทบนาสิกของนายพรานหนุ่ม มันคือกลิ่นที่น่าสะอิดสะเอียน กลิ่นที่เขาแน่ใจว่ามันเป็นกลิ่นที่เขาเคยได้สัมผัสเมื่อไม่นานมานี้ นั่นคือกลิ่นของอสุรกายนกยักษ์ที่ถูกยิงในคืนก่อนนั่นเอง ไม่ว่าจะพักที่ไหนเมื่อไหร่สิ่งที่เขาจะไม่ลืมก็คือ พิธีกรรมที่เคยทำเป็นปกติแล้วการสุมไฟเพื่อให้ความปลอดภัยอีกชั้น ทั้งหมดแยกย้ายกันไปพักตามอัธยาศัย กิ่งดาวที่ยังนอนไม่หลับจึงได้เดินออกมา เมื่อสิงขอนเห็นจึงเอ่ยทักด้วยความดีใจที่มีโอกาสได้คุยกันเพียงลำพัง ก่อนที่ตาสั่งคำจะขอตัวไปนอนก่อน เชิญนั่งครับคุณนอนไม่หลับหรือถึงได้เดินออกมาแบบนี้แล้วคุณกำธรกับคุณกำภูไม่ว่าเอาหรือครับ ฉันยังไม่ง่วงและอีกอย่างฉันเอานี่มาให้คุณด้วย กล่าวพร้อมกับยื่นขวดบรั่นดีให้พรานหนุ่ม เอาไว้กินแก้หนาวนะคืนนี้นายว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นอีกไหม ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นผมจะไม่ยอมให้คุณเป็นอะไร สองสายตาประสานกัน มันมีคำพูดมากมายอยู่ในนั้นแต่ทว่าพลันบรรยากาศโดยรอบก็ดูเปลี่ยนไป ทั้งคู่ได้มาปรากฏตัวอยู่ณที่ใดที่หนึ่ง โดยรอบมันเป็นปราสาทเวียงวัง สิงขอนนี่มันที่ไหนกันนี่แล้วเรามาอยู่ที่นี่ได้ยังไง ทั้งคู่มองดูกันและราวกับว่าเป็นคนแปลกหน้า เมื่อก้มดูตัวเองแล้วก็พบว่าอาภรณ์ที่สวมใส่ดูแปรเปลี่ยนไปจากเดิม เสียงหัวเราะดังสถานไปทั่วบริเวณก่อนที่จะปรากฏร่างของบุรุษงามที่มีใบหน้าคมเข้ม เขาสวมใส่อาภรณ์ที่ดูแล้วแทบจะไม่ต่างจากสิงขอนในตอนนี้ เจ้าเป็นใครแล้วพาข้าทั้งสองมาที่นี่ทำไม <laughs> เจ้าสิงขอนกับเจ้านางดาราพรรณรายเจ้าทั้งสองเข้ามาหาข้าที่นี่เองไฉนเลยจึงได้โทษข้าเล่า เจ้านางดาราพรรณรายอย่างนั้นหรือเพอเจอฉันคือกิ่งดาวพยาบาลวิชาชีพไม่ใช่ใครที่เจ้าเอ่ยมา <laughs> ใช่ตอนนี้เจ้าอาจจะเป็นคนที่เจ้าว่าแต่ในอดีตเจ้าคือดาราพรรณรายเจ้าคือพระคู่มั่นของข้าแต่เมื่อเจ้าสารเลวนี่ยกทัพมาตีเมืองเมื่อมันชนะจึงกักขังข้าเจ้าแปลเปลี่ยนไปปันใจและพีกายให้กับมัน ไม่จริงข้าสองคนระลึกไม่ได้ไม่มีวันที่ข้าสองคนจะเชื่อ เสียงปืนของตาสางคำดังขึ้นมันกระชากคนทั้งสองให้ออกจากภวังค์ แล้วกันสินายเรื่องอะไรมานั่งสบตากับเสืออย่างนั้นเล่า เมื่อเขาได้สติจึงรีบลุกขึ้นประทับปืนในท่าเตรียมพร้อม คุณเข้าไปอยู่ในเต็นท์ก่อนแต่ว่า เรื่องที่เห็นค่อยคุยกันทีหลังปัจจุบันสำคัญที่สุดมันเป็นเพียงปีศาจอย่าให้ค่ากับคำพูดของมันเชื่อผมนะ หญิงสาวพยักหน้าแล้วหมุนตัวแล้วเดินเข้าไปด้านใน พอดีว่าทั้งสี่ก็รีบออกมาด้วยความตกใจเพราะเสียงปืน ยิงอะไรกันนะสิงขอน ไอ้ลายนะครับนายไม่มีอะไรหรอกแค่ไล่ยิงให้มันไปเท่านั้นพวกนายไปพักกันเถอะครับ เมื่อทั้งหมดได้ยินว่าเสือก็พยักหน้ากันเบาๆก่อนที่จะหันหลังกลับไปในเต็นท์ ราวกับว่าพูดถึงแมวถึงสุนัขเสียอย่างนั้นไม่มีอาการตื่นกลัวกันเลยแม้แต่น้อย เมื่อนายเข้าไปที่พักกันแล้วตาสั่งคำจึงเอ่ยถามสิงขอนอีกครั้ง นายสิงขอนกับหมอคนสวยนั่นเป็นอะไรจะเล่าให้ตาสั่งคำรู้บ้างได้ไหม เล่าได้นะเล่าแต่ฉันไม่รู้จะเล่ายังไงเอาไว้เรียบเรียงคำพูดให้ได้ก่อนแล้วจะเล่าให้ฟังแต่รู้เอาไว้ว่าเราจะต้องระวังตัวกันให้มากเพราะสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นั้นมันไม่ธรรมดาเลย ได้ได้นายแต่สั่งคำจะกำชับพวกลูกหาบกันอีกที ดีมากถ้าอย่างนั้นฉันจะเดินดูรอบๆเสียก่อน กล่าวจบก็ลุกขึ้นเดินตรวจตราอย่างเช่นปกติ แต่เมื่อตาสั่งคำเดินหาลูกหาบก็เห็นว่าสิงขอนอยู่ด้านนอกนั้นอยู่แล้ว อ้าวนายไหนว่าจะออกไปเดินตรวจตารอบๆบริเวณแล้วไปยืนอะไรมืดๆอยู่ตรงนั้นล่ะ คือว่าข้ามาชวนตาสั่งคำไปเป็นเพื่อนนะ อ๋อนึกว่าอะไรไปสินาย เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้สั่งคำมันจะดีหรือวะถ้าเกิดมันไม่ใช่นายล่ะ โธ่ตะเคอซูก็นั่นนะมันนายชัดๆไม่เห็นหรือยังไง นั่นนะสิพ่อเฒ่าออกมากับตาสั่งคำก็ได้นะออกไปเป็นเพื่อนกัน3 คน เมื่อถูกเรียกก็ละล้าละหลังพักหนึ่งก่อนจะถูกเร่งมาอีก เร็วสิชักช้าเดี๋ยวข้าไปก่อนเสียหรอก กล่าวจบก็ทำหน้าหันหลังจะเดินไป แต่แล้วก็ต้องชะงักเมื่อเจอเข้ากับสิงขอนอีกคน เฮ้ยทำไมนายถึงมี2 คนละวะนั่น มันตัวปลอม ต่างคนต่างก็พูดขึ้นประโยคเดียวกัน แกนั่นแหละตัวปลอมแต่สั่งคำตะเคอสู่กลับเข้ามาในเขตมนเร็ว เมื่อสองผู้เฒ่าเข้าไปยังเขตอาคมแล้วปืนในมือของสิงขอนก็ลั่นเปรี้ยงขึ้น สิงขอนอีกคนก็กระเด็นไปพร้อมเสียงหวีดร้อง ฉับพลันร่างนั้นก็กลายเป็นสัตว์สีดำ ขนของมันรุงรังยืนสองขาแขนห้อยยาวลงมาเกือบจะถึงพื้น ดูๆมันคล้ายกับลิงตัวใหญ่ๆที่มีใบหน้ายับย่น ดวงตาแดงสู้ไฟอย่างน่ากลัว มันก้มตัวกรีดร้องขึ้นก่อนที่จะล้มลงเพราะกระสุนของชาวคณะทั้งหมดล้วนได้รับการปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว ทันใดนั้นตามต้นไม้ที่อยู่รายรอบสั่นสะท้านและเงาไหววูบวาบยามที่มันกระโดดไปมา เสียงหวีดร้องแหลมเล็กทำเอาคนที่ได้ยินสะท้านไปถึงขั้วหัวใจ เหล่านายจ้างก็วิ่งออกมาพร้อมกับอาวุธในมือ เสียงอะไรนะสิงขอน กัมพูเป็นคนเอ่ยถามขึ้น ผีโป่งข้างครับ ผีโป่งข้างอย่างนั้นหรือครับ ทันใดนั้นก็มีตัวหนึ่งกระโจนเข้ามาไวเท่ากับความคิดเขาเหนี่ยวไกลลั่นกระสุนวิ่งตัดอากาศไปยังร่างของมัน มันกรีดร้องก่อนที่จะล่วงลงสู่พื้นที่ไม่ไกลจากชาวคณะที่ยืนอยู่ เลือดสีดำสนิทไหลออกมาจากร่างของมัน ทันใดนั้นพวกมันก็พร้อมใจกระโดดลงมาแล้ววิ่งรอบๆเขตอาคม โชคดีที่มันไม่สามารถเข้ามาในเขตอาคมได้ ระวังกระสุนจะโดนพวกเดียวกันนะครับ และแล้วกระสุนที่สาดออกไปจากรังเพลิงของปืนแต่ละกระบอกจนเสียงดังสะท้านป่า กระสุนถูกใส่ครั้งแล้วครั้งเล่าดูเหมือนว่ามันจะไม่หมดไม่สิ้น สิงขอนเห็นท่าจะไม่ไหว ถ้าขืนยิงแบบนี้มีหวังกระสุนอาจจะหมดไปโดยเปล่าประโยชน์ ทุกคนหยุดยิงเถอะครับถ้าขืนยิงอยู่แบบนี้มีหวังกระสุนระหมดแน่ สิงขอนล้วงเอาดินที่เป็นรูปร่างสัตว์ออกมา แต่ด้วยความมืดทำให้ทุกคนไม่เห็นว่าเป็นตัวอะไร เขาบริกรรมคาถาก่อนที่เสียงโฮกหึมจะดังขึ้นทำเอาเหล่านายจ้างสะดุ้งโหยง ไอ้หลายลูกพ่อจัดการมัน แสงสว่างพุ่งวาบออกไปก่อนที่จะปรากฏเสือลายพาดกลอนที่มีตัวไม่ใหญ่มาก แต่มันกลับมีความปราดเปรี่ยวไล่ตะปบพวกผีโป่งข้าง เมื่อถูกไล่จากพื้นดินพวกมันก็กระโดดขึ้นบนต้นไม้จนเกินวิสัย ทำเอาสิงขอนแทบจะจนด้วยปัญญาเพราะไม่รู้ว่าจะจัดการพวกผีโป่งข้างยังไง ฉับพลันเสียงอื้ออึงของบางอย่างที่มุ่งหน้ามาทางนี้ มันเป็นลำตัวยาวราวกับท่อนซุงที่มีเพลิงลุกโชติช่วง นั่นมันอะไรนะสิงขอน พลันก็มีเสียงดังขึ้น ข้าจัดการเองสิงขอน มณีรัศมี ชื่อนี้มันทำเอาหัวใจของกิ่งดาวไหววูบและปวดเหน็บ นางนาคีสาวชูหัวอันใหญ่โตพ่นไฟใส่เหล่าผีโป่งข้างจนมันหายไปกระเจิดกระเจิง มณีรัศมีเจ้าเข้ามายุ่งเรื่องของข้าอีกแล้วถึงเจ้าจะทำดีกับมันแค่ไหนมันก็ไม่มีวันที่จะรักเจ้าในหัวใจของมันมีแต่ดาราพันรายไม่ว่าจะพบชาติไหนๆข้าก็ไม่ได้ปรารถนาที่จะได้ความรักจากสิงขอนเลยแม้แต่น้อยคนเราคู่กันแล้วย่อมไม่แคล้วกันไม่ว่าจะจากกันกี่ร้อยชาติกี่อสงไขยกับก็จะกลับมาครองคู่กันเสมอ ดาราพันรายเป็นน้องข้าข้าต้องมาช่วยเหลือนางอยู่แล้วและจะตามขัดขวางเจ้าให้ถึงที่สุดมันตระ มันตระอย่างนั้นหรือ มณีรัศมีลดตัวลงมาแล้วอยู่ในร่างของมนุษย์ ข้าแค่มาทำหน้าที่ของข้าเสร็จแล้วก็จะไป กล่าวจบร่างของนางก็หายวับไปในทันที นี่มันเรื่องอะไรกันหรือสิงขอนมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญใช่ไหม เขาหันไปมองหน้ากิ่งดาวก่อนที่จะตอบนายแพทย์โกสุมออกไป เรื่องนี้ผมยังไม่อาจจะตอบอะไรได้นะครับเพราะเหตุการณ์แบบนี้ผมก็เพิ่งจะเจอในการออกป่าครั้งนี้ขอให้ผมรับรู้อะไรที่มันแน่ชัดก่อนแล้วผมจะบอก ทุกคนก็เข้าใจในสิ่งที่สิงขอนพูด ผมว่าที่นี่มันดูจะแปลกๆไปอยู่นะครับตอนที่อยู่ในเต็นท์ผมได้ยินเสียงดนตรีตลอดเวลาไม่รู้ว่าใครได้ยินเหมือนผมบ้างหรือเปล่า ผมก็ได้ยินครับพี่ แล้วคุณหมอทั้งสองแล้วครับ กำธรพูดตอบพร้อมกับเอ่ยถามคุณหมอทั้งสอง และแล้วก็ได้คำตอบที่ไม่ต่างกัน ผมคงคิดว่าจะไม่มีเหตุอะไรแล้วแหละครับอีกไม่กี่ชั่วโมงก็สว่างแล้วผมอยากให้นายจ้างทุกคนได้พักผ่อนเพราะพรุ่งนี้เราจะต้องเหนื่อยกันอีก ทุกคนเชื่อฟังเขาในฐานะพรานนำทางจึงได้กลับเข้าไปพักผ่อน ถึงแม้ว่ากิ่งดาวจะไม่สามารถข่มตาให้หลับได้ เหตุการณ์คืนนั้นเป็นไปอย่างปกติจนกระทั่งถึงเช้า เมื่อไก่ขันนายจ้างทุกคนก็ออกมาด้วยอาการสโลสเล ยิ่งกิ่งดาวแล้วเธอมีใบหน้าอันขาวซีด ตัวของเธอร้อนราวกับไฟ กิ่งดาวเป็นอะไรหรือเปล่าดูท่าไม่ดีเลย คุณหมอเกตกล่าวพร้อมกับตรงเข้าไปจับที่หน้าผาก ตายแล้วไข้ขึ้นสูงมากเลยนะเนี่ย กล่าวพร้อมกับเดินเข้าไปหยิบประหลอดวัดไข้ออกมาแล้ววัดไข้ให้กับพยาบาลสาว โหไข้เกือบ40เนี่ยค่ะฉันว่าเราคงต้องพักกันต่อที่นี่อีกสักคืนแล้วนะคะขืนเดินทางกันต่อไปกิ่งดาวไม่ไหวแน่ เมื่อสิงขอนได้ยินแบบนั้นก็รีบเข้าไปหาด้วยความเป็นห่วง คุณเป็นยังไงบ้าง เขาจับมืออันบางๆขึ้นมากุมแล้วบีบเบาๆตัวร้อนขนาดนี้พักต่อกันที่นี่อีกสักคืนเถอะนะ คุณก็รู้นี่ครับว่าที่นี่มันไม่ปกติเราออกจากที่นี่ก่อนแล้วค่อยหาที่พักข้างหน้าดีกว่าค่ะ ก็ได้เราจะออกเดินทางจากที่นี่ก็ตอนบ่ายๆช่วงเช้าคุณก็ทานข้าวแล้วให้คุณหมอฉีดยาให้อีกสักเข็มหนึ่งถ้าคุณดีขึ้นแล้วเราจะออกจากที่นี่กันจะไปพักเอาข้างหน้าเพราะทุกคนก็ไม่ได้นอนเหมือนกัน เธอพยักหน้ารับอย่างว่าง่าย ทั้งหมดไม่ได้นึกตำหนิทั้งสองที่ดูถึงเนื้อถึงตัวกันเร็วไปหน่อย เพราะทั้งคู่ไม่ได้ทำอะไรลับหูลับตา เมื่อฉีดยาให้กิ่งดาวเธอก็หลับไป ทุกคนจึงขอให้สิงขอนเล่าเรื่องราวต่างๆให้ฟังรวมถึงเรื่องของแม่นาคีสาวนั้นด้วย แล้วเรื่องราวทุกอย่างก็ถูกถ่ายทอดออกจนหมดเปลือกจากปากของพรานหนุ่ม ที่แท้เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นอย่างนี้นี่เองหรือว่าสมบัติที่เราตามหาจะเป็นของคุณกับยายน้องในอดีตชาติกันนะ เรื่องนั้นผมยังไม่ทราบจริงๆครับส่วนเรื่องของผมกับมณีรัศมีนั้นผมก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเกี่ยวข้องอะไรกันยังไงแต่ที่รู้คืออสุรกายตนนั้นมันเรียกกิ่งดาวว่าเจ้านางดาราพันนารายและเรียกผมว่าเจ้าสิงขอนและมันก็ชื่อมันตระ เรื่องที่เราคิดอาจจะเป็นจริงก็ได้และทุกอย่างคงจะปรากฏในไม่ช้านี้ กำธรกล่าวด้วยสีหน้าไม่สบายใจนักเพราะเป็นห่วงน้องสาว เกตคุณเข้าไปดูกิ่งดาวทีว่าไข้ลดลงบ้างไหม คุณหมอเกษรินเข้าไปด้านในเต็นท์สักพักก็ออกมา ไข้ลดมากแล้วล่ะค่ะ ให้นอนพักอีกสักชั่วโมงค่อยดูอีกทีเท่าที่ดูอาการแล้วไม่น่าจะเป็นไข้ป่า ไม่น่าจะใช่ค่ะกิ่งดาวไม่เคยเดินป่ามาก่อน ถึงแม้ว่าจะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเมื่อมาเจอกับอากาศที่กลางวันร้อนระอุแต่กลางวันกลับหนาวขนาดนี้เป็นธรรมดาที่จะไม่สบายค่ะ ผมขออนุญาตเข้าไปดูเธอหน่อยได้ไหมครับ สิงขอนกล่าวออกมาด้วยความเป็นห่วง ไปสิไปดูแลเธอด้วยนะ กำธรกล่าวอนุญาต เมื่อสิงขอนเดินเข้าไปแล้วกำภูก็อดไม่ได้ที่จะถามพี่ชายคนโต ทำไมพี่ถึงให้สิงขอนเข้าไปใกล้ยายน้องอย่างนั้นล่ะครับมันจะไม่งามเอานะครับ นายอย่าคิดมากเลยกำภูพี่เชื่อว่าสิงขอนเป็นสุภาพบุรุษและให้เกียรติยายน้องเขาเป็นคู่กันเมื่อคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันอย่างที่นางนาคีรัศมีกล่าว กิ่งดาวคุณเป็นยังไงบ้าง เขากล่าวพร้อมกับจับมือของเธอขึ้นมากอบกุมเอาไว้ด้วยความเป็นห่วง คุณเข้ามาที่นี่ได้ยังไงคะแล้วทุกคนล่ะ ผมขออนุญาตพี่ชายคุณแล้ว แล้วพี่ๆก็อนุญาตอย่างนั้นหรือคะ ใช่ขืนไม่อนุญาตสิผมคงต้องยอมฝ่าดงกระสุนเข้ามาเพราะเป็นห่วงคุณแน่ๆเลย ฉันว่าเดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่าค่ะที่นี่ฉันสัมผัสได้ถึงความน่ากลัวที่รุนแรง ใช่คุณสัมผัสได้ด้วยหรือนี่ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวทานอะไรก่อนแล้วเราค่อยออกเดินทางกันนะผมจะให้คุณขี่หลังผมไปเอง สิงขอนยกกระบอกไม้ไผ่ที่ใส่น้ำวางอยู่ใกล้ๆขึ้นมา ก่อนที่จะบริกรรมคาถาแล้วเสกเป่าลงไปส่งให้หญิงสาว ดื่มน้ำนี่ก่อนนะแล้วจะดีขึ้น เธอรับมันมาดื่มเพียงไม่นานก็รู้สึกกระปี้กระเป๋าขึ้นจริงๆ หรือว่าเธอจะอุปทานไปเอง เมื่อทั้งสองออกมาจากเต็นท์ทำเอาทุกคนรีบตรงเข้าไปช่วยประคองเกรงว่ากิ่งดาวจะล้ม แต่เมื่อจับตัวเธอแล้วปรากฏว่าเนื้อของเธออยู่ในอุณหภูมิปกติ แหมอย่าแซวกันสิคะสิงขอนทำน้ำมนต์ให้กินนะคะจริงๆแล้วน้องก็กินไปงั้นๆแหละแต่หายเฉยเลยค่ะ ถ้าอย่างนั้นผมจะให้ลูกหามมาเก็บเต็นท์เลยนะครับจะได้เดินทางกันหลังเที่ยง ชาวคณะเริ่มออกเดินทางอีกครั้งท่ามกลางสายตาของปีศาจที่จ้องมองพวกเขาอยู่ในมุมหนึ่งของวัดร้าง คุณไหวไหมหรือจะขี่หลังผมก็ได้นะ ไหวค่ะฉันปกติดีแล้วคุณไปนำทางเถอะค่ะ เดินไปราวๆชั่วโมงเศษๆท้องฟ้าเริ่มมืดครึ้มสลัวลงอย่างรวดเร็ว เขาเงยหน้าขึ้นไปมองพระอาทิตย์ก็พบว่าเกิดสุริยปราคา พักแล้วอยู่รวมตัวกันก่อน ลูกหาบขยับเข้ามารวมกลุ่มกับนายจ้างได้เลย อยู่แยกกันเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นจะดูแลไม่ทั่วถึง ตาสั่งคำกับตาเคอซูได้นำทีมลูกหาบมาอยู่รวมกันตามคำสั่ง แต่แล้วเสียงร้องโหยหวนของบางสิ่งมันก็ร้องกรีดแหลมตัดมาในอากาศมาแต่ไกล ใช่แล้วมันมาพร้อมกับเสียงกระพือปีกดังพรึบๆในตอนนี้คณะเดินทางเสียเปรียบเป็นอย่างมาก เพราะออกมาทางด่านไม่มีต้นไม้ที่จะขวางกั้นการโจมตีได้อีกต่อไป ดวงไฟที่แดงเรื่อเรืองอยู่สองจุดบ่งบอกได้ว่าเป็นดวงตาของมัน เมื่อสิงขอนเล็งปากกระบอกปืนขึ้นไปมันกลับสับไกลไม่แตกขึ้นมาอีก แย่แล้วตะวันดับทำให้มันมีฤทธิ์เพิ่มขึ้นอีก เราจะทำยังไงกันดี ไม่เป็นไรครับ เขาไล่คาถาเรียกธนูเพลิงออกมา ลูกธนูถูกปล่อยออกไปประทะกับความเร็วที่มันบินลงมายังไงเสียมันคงจะสิ้นท่าแน่แล้ว แต่ทว่ามันกลับขยับออกด้านข้างเพียงเล็กน้อยทำเอาให้พลาดเป้าอย่างน่าเสียดาย ไม่ว่าเขาจะหยิบดอกไหนขึ้นมายิงมันก็หลบได้ทุกที และมันก็ยอมล่าถอยแต่หารู้ไม่ว่ามันแค่ลงไปอีกทางที่เป็นฟากของด่าน เมื่อเท้าแตะพื้นร่างอสุรกายนกผีก็แปลเปลี่ยนเป็นบุรุษร่างกายกำยำนามว่ามันตรา บัดนี้มันย่องเงียบเข้ามาจนแทบจะประชิดเหยื่อ ทุกคนระวังตัวกันด้วยนะครับผมได้กลิ่นมันคิดว่ามันน่าจะอยู่ไม่ไกลจากเรานักหรอก ในวินาทีร่างของปีศาจหายตัววับเข้ามาคว้ามือของกิ่งดาวกระชากตัวลอยขึ้นไป ช่วยด้วยช่วยกิ่งด้วย มันทะยานขึ้นฟ้าได้ร่างอสุรกายก็กลับมาอีกครั้ง กิ่งดาวกิ่งดาวยายน้องมันจับตัวยายน้องไปแล้ว ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากจนไม่มีใครทำอะไรได้แม้แต่สิงขอน เราจะทำยังไงกันดีมันจับน้องผมไปแล้วสิงขอน ไม่ต้องห่วงครับยังไงเสียมันก็ไม่ทำอะไรคุณดาวแน่ไม่ว่าจะสุดล่าฟ้าเขียวผมก็ต้องตามช่วยคุณดาวกลับมาให้ได้ มณีรัศมีมณีรัศมีคุณอยู่ที่ไหน เขาตะโกนเรียกนางนาคี เพียงไม่นานก็ปรากฏร่างอันแช่มช้อยของนางที่ทรงอาภรณ์งดงามราวกับนางสวรรค์ เรียกหาข้าทำไมอีกสิงขอน ดาราพรรณรายถูกจับตัวไปแล้ว แล้วยังไงนางเป็นคนรักของเจ้าเจ้าก็ตามไปช่วยนางสิ แต่นางเป็นน้องสาวของเจ้านะจะปล่อยให้มันตะทำร้ายนางได้อย่างนั้นหรือ ไม่มีทางที่มันตระจะทำร้ายนางเพราะหัวใจของมันตระมีเพียงดาราพรรณรายเท่านั้นถ้าเจ้าต้องการที่จะไปช่วยนางแล้วล่ะก็จงออกไปตามเป้าหมายของพวกเจ้าเพราะที่นั่นคือที่อยู่ของมันและเป็นที่เก็บหัวใจของมันด้วยพวกเจ้ามีเวลาอีกเพียงแค่8ราตรีเท่านั้นอีก8ราตรีจะเป็นคืนจันทร์ดับคืนนั้นถ้าพวกเจ้าตามไปไม่ทันมันจะฝังหัวใจของมันใส่ร่างดาราพรรณรายพอถึงตอนนั้นถ้าพวกเจ้าจะฆ่ามันพวกเจ้าต้องฆ่านางเท่านั้นแต่สิ่งที่เลวร้ายไปมากกว่านั้นคือทั้งสองหัวใจจะถูกหล่อหลอมเป็นดวงเดียวกันและนั่นจะไม่มีใครแยกทั้งคู่ออกจากกันได้เลยแม้แต่ความตายก็เป็นการตายทั้งคู่และดวงวิญญาณทั้งสองก็ยังคงจะอยู่ด้วยกัน เจ้ารู้เรื่องนี้แล้วทำไมเจ้าไม่ช่วยนางทำไม เจ้าเอาแต่ดุด่าข้าไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติเจ้ายังคงเหมือนเดิม นางจ้องมองสิงขอนด้วยอาการเจ็บปวดก่อนที่น้ำตาจะค่อยๆไหลออกมา ที่ข้าไม่ไปช่วยนางมันก็เป็นเพราะข้าออกจากสถานที่และอาณาบริเวณนี้ไม่ได้ทุกอย่างบนโลกนี้มันมีกฎเกณฑ์ของมันอยู่ กล่าวแล้วก็หายวับกลับไป อีกเพียงแค่8ราตรีเองผมว่าเหตุอาถรรพ์ทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะมันทั้งนั้นต่อไปนี้จะไม่มีอันตรายอะไรอีกถ้าหากต้องพักทรายอาคมผมเสกไว้หมดแล้วให้ตาสั่งคำจัดการแกจะรู้ว่าต้องทำยังไง ผมจะล่วงหน้าไปก่อน แล้วจะทำเครื่องหมายไว้ให้ตาสั่งคำเพื่อแกะรอยต่อไป หรือพวกคุณจะกลับไปรอผมที่บ้าน เอายังไงดีล่ะคุณหมอ ถ้าอย่างนั้นก็ให้สิงขอนไปช่วยกิ่งดาวก่อนถ้ามีเราไปด้วยจะทำให้ช้าไม่ทันการ ขอบคุณนะครับขอบคุณจริงๆแต่สั่งคำฝากด้วยนะพาทุกคนกลับไปรอที่บ้านของตาสั่งคำก่อน เพียงไม่นานพระอาทิตย์เริ่มถูกคลายความสว่างปรากฏขึ้นทีละน้อยและเป็นปกติในที่สุดแต่ทว่าสิงขอนไม่ได้อยู่ตรงนั้นอีกต่อไปแล้ว ผมหวังเหลือเกินว่าเขาจะพายายน้องกลับมาได้นะครับพี่ธร ไปกันเถอะครับนายตาสั่งคำจะพาไปพักที่บ้านของตาสั่งคำรอนายกับคุณหมอกลับมา สิงขอนเดินทางแทบจะไม่ยอมพัก เขากึ่งเดินกึ่งวิ่งแม้แต่กลางคืนเขาก็แค่ปีนขึ้นไปนอนบนคาคบไม้เท่านั้นไม่ทำห้าง เขาไม่ตั้งเต็นท์อะไรให้มันยุ่งยากไปอีก ดาราพนารายรอข้านะ ยังไงเสียข้าจะไม่มีวันปล่อยให้เจ้าต้องตกนรกอยู่ที่นั่นแน่ เป็นไงบ้างครับกับเรื่องที่ผมนำมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้โปรดติดตามตอนจบตอนต่อไปนะครับสำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับเล่าเรื่องหลอนในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ